โอเคครับ ผมอยากจะบอกว่าวันเวลานี้เนี่ยไม่มีเรื่องอะไรสำคัญเท่ากับเรื่องของประเด็นปัญหาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน พรรคชาติพัฒนากล้าเราต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดแล้วเรามองว่าเรื่องของการ แก้ปัญหาเรื่องสินค้าราคาแพงเนี่ย ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดเป้าหมายหนึ่งของเรา ซึ่งเราพูดมาตั้งแต่แรกครับว่าหนึ่งในต้นตอที่มา ของราคาสินค้าที่สูงขึ้นและภาระของพี่น้องประชาชนที่สูงขึ้น ก็คือต้นทุนพลังงาน และเราก็ได้เสนอแนวนโยบายชัดเจนนะครับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำมันแพงจะแก้ปัญหาเรื่องของค่าไฟแพงเนี่ย เราต้องลงไปรื้อที่โครงสร้าง
ต้นน้ำต้นน้ำ
แต่ล่าสุด เราตกใจมากนะครับ กับการประกาศ ค่าไฟที่จะมีผลเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนสิงหาคม โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ ซึ่งกกพเนี่ย ก็ได้มีการพิจารณา ภายใต้นโยบายที่ ส่งต่อมาจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติคือกพชที่มีท่านนายกรัฐมนตรี นั่งเป็นประธาน มติของกกพ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ระบุว่าค่าไฟ ของพี่น้องประชาชน จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม จากปัจจุบัน สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย เป็น สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย ในขณะที่ค่าไฟ ของภาคอุตสาหกรรม จะมีการปรับลดลงนะครับ จาก ห้าบาทสามสิบสาม ต่อหน่วย ลงมาเหลือในระดับเดียวกันกับประชาชนคือ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด ต่อหน่วย นั่นคือการเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าไฟของประชาชน ในช่วงที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนที่สุดจากค่าไฟ ค่าน้ำมันที่แพงมากที่สุดอยู่แล้ว แต่พร้อม